ไปที่อำเภอท่ายางนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอท่ายางค่ะก็ได้มีพิธีไหว้เจ้ากันไปติดตามบรรยากาศค่ะ ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะเทศกาลตรุษจีนนะคะในตลาดอำเภอท่ายางค่ะต่างก็คลาคล่ำไปด้วยพี่น้องประชาชนคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนนะคะที่พาครอบครัวแล้วก็ของเซ่นไหว้ที่จัดเตรียมนำมาตั้งบริเวณบ้านหรือสถานที่ค้าขายเพื่อเป็นเครื่องเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือตลอดจนดวงวิญญาณบรรพบุรุษตามความเชื่อและทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานด้วยเครื่องเซ่นไหว้ประกอบด้วยหมูเป็ดไก่ผลไม้ห้าอย่างสุรานะคะตลอดจนขนมเข่งขนมเทียนขนมปุยฝ้ายและก็อื่นๆค่ะพร้อมกับกระดาษเงินกระดาษทองนะคะถือสืบทอดต่อกันมาขณะที่ตามบ้านเรือนประชาชนทั่วไปที่เป็นคนไทยต่างก็ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ตามหิ้งพระหรือสถานที่ตนเองจัดตั้งเพื่อกราบไหว้ตลอดจนศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อความเป็นสิริมงคลและที่สำคัญนะคะที่สิ่งที่ประชาชนจะต้องร่วมกันกราบไหว้ก็คือรถยนต์หรืออุปกรณ์ที่ตนทำมาหากินค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณที่ทำให้ตนและครอบครัวประกอบธุรกิจนั้นๆจนประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดมาโดยเฉพาะรถยนต์นะคะซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับกิจกรรมวันตรุษจีนในอำเภอท่ายางปีนี้นะคะนอกจากจะมีการไหว้เจ้าในวันที่ สามสิบ มกราคมเทศบาลตำบลท่ายางก็ได้จัดกิจกรรมเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ชาวอำเภอท่ายางทุกปีนะคะโดยมีการนำสิงโตอวยพรปีใหม่ให้ร้านค้าบ้านเรือนในอำเภอท่ายางวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาและในปีนี้ช่วงค่ำตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะจะมีการแสดงสิงโตปีนเสาดอกเหมยการแสดงกายกรรมต่อตัวการแสดงมังกรทองพันเสาพ่นพลุพ่นไฟพ่นน้ำมนต์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวอำเภอท่ายางค่ะ